นามผอ.การพนัส เติมเกษมสาร ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา ด้วยหัวใจวิสัยทัศน์มุ่งพัฒนา พร้อมนำพาการศึกษาก้าวหน้าไกล ด้านการกำหนดนโยบายการบริหารจัดการสถานศึกษา โรงเรียนเมืองมุกวิทยาคม มีการกำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ นโยบาย และแผนกลยุทธ์ มีการจัดทำมาตรฐานการศึกษา เพื่อกำหนดมาตรฐานและค่าเป้าหมายการพัฒนาคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา มีการประเมินคุณภาพภายในของสถานศึกษาเป็นระยะ และนำผลการประเมินมาใช้ในการพัฒนาคุณภาพสถานศึกษา นอกจากนี้ โรงเรียนเมืองมุกวิทยาคม ยังมีการสร้างความสัมพันธ์ในการมีส่วนร่วมของครู บุคลากรในสถานศึกษา ผู้ปกครอง ชุมชน และสังคม เช่น การประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน และการจัดงานผ้าป่าเพื่อการศึกษา เป็นต้น ด้านการบริหารการจัดการเรียนรู้ ในภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โรงเรียนได้กำหนดเปิดเรียนในวันที่ หนึ่ง มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สืบเนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า จึงมีการจัดการเรียนการสอนใน สาม รูปแบบ ได้แก่ แบบออนไซต์ แบบออนแฮนด์ และแบบออนไลน์ โดยครูผู้สอนมีการใช้สื่อเทคโนโลยีต่างๆ อย่างหลากหลาย ในการจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ มีการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ของผู้เรียนอย่างหลากหลาย มีการนิเทศการจัดการเรียนรู้ออนไลน์ และมีการรายงานการสอนผ่าน Google Form ทุกรายวิชาในทุกสัปดาห์ ด้านการบริหารจัดการงานทั่วไปของสถานศึกษา มีการใช้นวัตกรรมการบริหารจัดการศึกษา กิฟต์โมเดล ในการบริหารจัดการด้านต่างๆ ส่งผลให้โรงเรียนมีการบริหารจัดการงบประมาณ การเงิน และสินทรัพย์ อย่างถูกต้อง เป็นปัจจุบัน โปร่งใส ตรวจสอบได้ เป็นไปตามระเบียบแบบแผน เป็นไปด้วยความเรียบร้อย มีประสิทธิภาพและเกิดประสิทธิผลบนพื้นฐานของหลักธรรมาภิบาล ในด้านการบริหารและพัฒนาทรัพยากรบุคคล มีการส่งเสริมสนับสนุนให้ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เข้ารับการอบรมและพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง มีการส่งเสริมและรักษาวินัยของข้าราชการในการปฏิบัติหน้าที่ และมีการจัดกิจกรรมให้ขวัญกำลังใจกับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาอยู่เสมอ โดยโรงเรียนเมืองมุกวิทยาคม มีการบริหารจัดการอาคารสถานที่ สภาพแวดล้อม ให้อยู่ในสภาพที่มั่นคง ปลอดภัย มีการจัดบริเวณกายภาพภายในเป็นสัดส่วน สวยงาม มีสถานที่พักผ่อน และมีบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ ด้านการพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ ผู้อำนวยการโรงเรียนเมืองมุกวิทยาคม มีการพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพอยู่เสมอ มีการนำนวัตกรรมและเทคโนโลยีสารสนเทศมาช่วยในการบริหารสถานศึกษา อุทิศตนเพื่อหน้าที่ มีความรับผิดชอบ เป็นแบบอย่างที่ดี สามารถนำหลักวิชามาประยุกต์ใช้ เพื่อให้การบริหารสถานศึกษาสำเร็จตามเป้าหมาย ส่งผลให้โรงเรียนประสบความสำเร็จสู่ความเป็นเลิศ และเป็นที่ยอมรับจากผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่าย โดยในปีงบประมาณ พอศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โรงเรียนเมืองมุกวิทยาคม ได้รับรางวัล องค์กรคุณธรรมต้นแบบระดับจังหวัด ตามประกาศคณะอนุกรรมการส่งเสริมคุณธรรมจังหวัดมุกดาหาร และชมรมต้นกล้าเมืองมุกวิทยาคม ได้รับรางวัลวัฒนคุณาธร ประเภทนิติบุคคล หรือคณะบุคคล ผู้ทำคุณประโยชน์ต่อกระทรวงวัฒนธรรมระดับประเทศ นำมาซึ่งความภาคภูมิใจให้กับชาวเมืองมุกวิทยาคมเป็นอย่างยิ่ง